จับสลากรางวัลและก็ประกาศหารางวัลต่อไปค่ะเรียนเชิญทุกท่านค่ะ โคจรเข้าสู่จักรราศีใหม่เป็นฤดูใบไม้ผลิที่ชาวนครอินเดียนะคะว่างเว้นหรือเฉลิมฉลอง ฤดูใบไม้ผลิซึ่งเป็นฤดูที่แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ค่ะคนไทยก็รับประเพณีนี้มานับเป็นเวลา หลายร้อยปีนะคะนับตั้งแต่ ตนเองและครอบครัวค่ะ ค่ะภาพเหล่านี้นั้นก็เป็นความสวยงามนะคะเป็นความชื่นชม และก็แสดงให้อายุเฉลี่ยของคนไทยก็อาจจะขึ้นไปถึงหนึ่งร้อยยี่สิบปีค่ะ สู่จักรราศีใหม่นะคะ ก็เป็นสิ่งมงคลแก่ตนเองและครอบครัวและก็เป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มี จัดและ คาดว่าจะแล้งจัดนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ ทำพิธีน่ารักน่ารักแบบนางสงกรานต์ด้วยการส่งน้ำขอพรกันเล็กน้อยนะคะเพื่อเป็นการประหยัดน้ำและเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีไทยค่ะ สังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ปีนี้จะเป็นปีที่สองที่ผู้สนับสนุนการจัดงานนอกจากจะเป็นหน่วยงานภาครัฐเหล่ากาชาดจังหวัดนครปฐมจำกัดสหกรณ์โคนมนครปฐมคุณภาวินีเขาแก้วห้างหุ้นส่วนจำกัดน้ำพริก ค่ะ ขณะนี้นั้นนะคะการส่งน้ำพระรดน้ำ
พี่สวัสดีเอาท่านหน่อยเอาท่านหน่อย ยังแข็งแรงอยู่เลยนะ ยี่ยี่ห้าเรียนเชิญที่บ้านยี่ห้า เที่ยวเที่ยวเที่ยวท้ายคนเราครั้งให้คักคักเลยนะ ฮะเออ ฮะ เที่ยวเที่ยวท้ายเหล่าครั้งให้คักคักหน่อยนะ เออ เออ เห็นเหล่านำกันแล้วมันคึกคักคึกคัก เออเออไปงานใดแล้วมีมี เงินไปนำนะสบาย
หน่อยนะคะคุณยายค่ะ
จ้า จะถ่ายถ่ายรูปกับเหล่าคังของ ตำบลห้วยดวนนะ ตำบลห้วยดวนนี่บ้านห้วยดวนบ้านกงหลานบ้านถงกปูแล้วก็บ้านดอนกันแหละ ลาวทั้งตำบลเลย แม่นบ่ เจ้าแม่นลาวบ่ ฮะ บ่แม่นลาวเหรอตาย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  เฮ้ยเขาถ่ายเร็วนี่ทางนี้บอกแก้ว บอกไม่ถ่ายดิ เออเนี่ย เพราะว่า ตำบลห้วยดวนนั่นลาวทั้งตำบลเลย บ้านห้วยดวนบ้านขุนคงหลานบ้านหนองปูนบ้านดอนกันแหละ ลาวทั้งตำบลเลย แล้วเจ้าอยู่นี่เจ้าเป็นลาวปะเนี่ย ฮะ
มันร้อนมาสักครั้งแล้ว
เรา ผมเป็นลาวนะโอ้เนี่ยคนผมเป็นลาว
ไอ้หัวเราะซื้อๆคือเราไว้
เออเอ๊ หาที่ไหนได้ จะอยู่ร้อยยี่สิบปีต้องใส่ใจใช่ไหม นี่
เดี๋ยวหลังจากจากพิธีตรงนี้นะครับในการส่งน้ำพระรดน้ำขอพรแล้ว นะครับก็จบจากชุดกองยาวนี้แล้วก็จะเป็นการแสดงนะครับของชมรม ของชมรมผู้สูงอายุนะครับจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสระกระทิงนะครับซึ่งก็จะมาทำการแสดงโชว์ให้พวกเราได้ ชมกันนะครับ ครับในวันนี้ก็ผู้สูงอายุที่เดินทางมาจาก ทุกอำเภอนะครับในเขตของจังหวัดนครปฐม ก็ถือว่ามีใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับถือว่าเป็นวันที่พวกเรานะครับ ลูกๆหลานๆก็ได้ มีการได้มา ขอพรจากท่านกันนะครับเป็นประจำทุกๆปี นะครับปีนี้ฝนไม่ตกนะครับ ปีที่แล้วที่เรามากันนั้นก็ ชุ่มฉ่ำไปด้วยสายฝนนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะให้กองยาวเราได้
เอามาเป็นมึงอีก <laughs> มันเป็นอย่างนี้ ขอภาพคนสวยๆรอๆหน่อยเนาะ จากโรงเรียนเสริมสวยกฤษณา อ่าผอมาหรือเปล่า ฮะผอมาไหม ฮะ นี่เอาพัดเอาเอาช่างดีกว่านี่ นะ เป็นโรงเรียนดีเด่น อยู่ตรงไหนเนี่ย เสริมสวยกฤษณาเนี่ย ฮะหลังเวลนะหลังเวล
ให้น้องๆเขียนให้ได้นะคะ
การทำกิจกรรมทำความดีนะครับ
ต่อแถวก่อนนะคะใจเย็นๆนะคะ
โอ้โหเจ็บเลยไปแล้วครับใครเนี่ย
เขียนไม่ได้ให้น้องๆเขียนให้ได้นะคะ
ยังมีความงามอยู่เนี่ยมีพลังดึงกล้องผมมาเนี่ย อ๋อเห็นไหม แล้วมีพลังความงามดึงกล้องผมเข้ามาเนี่ยเห็นไหม
เดี๋ยวท่านยกมาทีเลยก็ได้ครับ นะครับ
แสดงว่าตอนเป็นสาวนี่สวยพริ้งเลย
นะครับ
หนึ่งในตำบลเลยนะเนี่ยเออ
นะครับแต่ตอนนี้ก็จะเป็นการแสดงของชมรมผู้สูงอายุอำเภอ
เจอมึงอีกแล้ว ไม่ยังไม่กลับอีกทีฮะ เห็นเอ้าโอ้โห นะ
ของที่ระลึกให้กับผู้แสดง
เดินไป เดินไปไหนแต่ไหนกลับมาเจอมึงอีกแล้วเห็นไหมเออ
มวยไทยนะครับ
เอาเดี๋ยว ท่านสมรักจะไปไหนอ่ะ
ของ
เออวันนานะ
ครับผมพี่ๆท่านใดเขียนไม่ได้สามารถ
โอ้
ให้ได้นะครับ
เป็นยังไง
เพื่อความร่วมมือแล้วก็ ลดกิจกรรม
พี่สาว
ชาวสภาเด็กและเยาวชนจังหวัด
ของเราข้างใช่ไหมเราข้างอ่านะครับมันจะมีไทยทรงดำมีเราข้างนะครับ
ค่ะใช่ เหมือนลำแคน ใช่จะเหมือนลำแคนนั่นแหละค่ะ
ครับยืนประจำจุดเลยเพราะว่ารายชื่ออาจจะอ่าผมว่าเยอะนะครับหลายคนอาจจะไม่ได้แจ้งรายชื่อมาไม่เป็นไรแต่ว่าเป็นรวมๆนะครับจากเป็นหลักๆจากตำบลห้วยด้วนนะครับแต่มาในนามของตัวแทนตามที่ของท่านก็ได้
ยิ้มดีๆนะ อ่ะเอาพวน ยิ้มไม่ช่วยๆนะเหล่าครั้งอะเหล่าครั้งมันช่วยตอนยิ้มนี่ก่อน
ได้เลยค่ะ
อ่า ครับพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ
เสียงมาเลยค่ะ
เสียงเพลงมาเลยครับ ถ้าจะใช้ไมค์บอกนะครับ จะมีการเกริ่นอะไรหรือเปล่าบอกด้วยครับ
นะครับในตรงนี้เป็นการแสดงการฟ้อนรำของชาติพันธุ์ลาวครั่ง พื้นที่หนึ่ง ชื่อว่าเป็น
เราครั้งเนี้ยมันยิ้มมันช่วยตอนยิ้มก่อน
ไล่เรือขึ้นเข้า ตัวเชิญตรงนี้เลยครับ
เวลาเห็นกล้องก็ยิ้มหน่อยเออ
ค่ะเลือกสื่อได้เลยนะคะด้านล่างนะคะ
ครับผู้สูงอายุด้านล่างนั่งอยู่ที่โต๊ะของท่านเลยนะครับ เดี๋ยวเจ้าที่จะนำข้าวกล่องไปแจกครับ ครับเดินเป็นวงเลยครับด้านล่างเดินเป็นวงเลยครับลำตามไปเลยครับ
ข้างล่างเชิญได้เลยนะคะ จะเริ่ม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  ค่ะ ขออนุญาตนะคะ
ครับท่านประธานเครือข่ายผู้สูงอายุอำเภอเมืองนครปฐมนะครับท่านจุมพลนะ ท่านจะอยู่เกินร้อยยี่สิบปี
รื่นเริงสงกรานต์สนุกสนานขึ้นปีใหม่ไทย
นะเกินร้อยยี่สิบปีจะเป็นรุ่นแรก
ค่ะ
กลางเดือนเมษายนขอให้ทุกคนโชคดีมีชัย สุขสันต์เบิกบานหรือไทยทุกเพศทุกวัยชื่นชมยินดี สงกรานต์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 